สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้จะพามาดูไม้ป่าหายากตัวหนึ่งที่เราคิดว่าน่าจะไม่ค่อยมีคนรู้จักเท่าไหร่นะคะ ต้นนี้ก็คือต้นมะยมป่า คือถ้าต้นไม้ในเมืองไทยเนี่ยเราต้องระวังนิดนึงเรื่องการใช้ชื่อซ้ำหรือผิดต้นผิดตัวนะคะ เพราะต้นไม้ที่เรียกว่ามะยมป่าเนี่ยก็มีกันอยู่หลายต้นมาก เพราะฉะนั้นมันก็ยังมีความจำเป็นที่เราจะต้องอิงชื่อวิทยาศาสตร์ ว่ามันหมายถึงไม้ต้นไหนกันแน่ เพื่อที่จะไปสืบค้นของต่างประเทศด้วย อย่างมะยมป่าชนิดเนี่ย ก็ไป มีขึ้นอยู่ที่ศรีลังกาด้วยเหมือนกัน เพื่อเราจะได้สืบค้นภูมิปัญญาต่างๆ เพราะว่าในเมืองไทยการบันทึกของภูมิปัญญาของไม้บางต้นน่ะอาจจะยังไม่มีหรือมีน้อยหรือมีซ้ำๆกันในเน็ตนะคะ เราก็จำเป็นต้องอาศัยอาศัยชื่อวิทย์เนี่ย ไปสืบค้นกับต่างประเทศเขาด้วย เพราะว่าหลายๆประเทศเขาก็ยังมีภูมิปัญญาที่หลากหลาย หรือมีการบันทึก ในส่วนต่างๆกับของเมืองไทยเอาไว้เพื่อที่จะขยาย ความรู้เกี่ยวกับต้นไม้นั้นๆออกไปนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งไม่ใช่ว่าเอาแค่ชื่อนะคะ เราต้องมาดูลักษณะของไม้ว่ามันตรงถูกต้นถูกตัวไหมนะคะ แล้วก็ ต้นนี้ก็บอกเอาไว้ก่อนว่า คงจะต้องศึกษาเพิ่มเติมเอา เพราะว่าเราก็ยังไม่เคยเจอหมอพื้นบ้านตัวจริงๆเป็นๆที่สนับสนุน ความรู้ชุดนี้นะคะ แต่ก็ขออ่านเอาไว้เป็นเบื้องต้นเพื่อการสืบค้นในลำดับต่อๆไปนะคะ ต้น มะยมป่าต้นนี้นะคะ ชื่ออื่นของเขาก็คือ กอมขน หมักกอม ดีงูต้น แตงกวา มะแงม มะยมหอม ยมป่า ยมผา ในบางในบางเว็บจะเรียกต้นนี้ว่ายมผา ใบของเขาจะคล้ายมะยมเงินมะยมทองที่เป็นไม้โคนเหมือนกันนะคะ คล้ายเฉยๆนะคะ ไม่ถึงกับเหมือน แล้วก็มีชื่ออื่นอีกเช่นว่ายมหยวก ยมหางไก่ หมูสี โอโลด มะยมป่า ก็ถือว่ามีหลายชื่อมากๆ ยังไงใครที่มีความคุ้นเคยกับไม้ต้นนี้ที่มีอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ ช่วยเติมเต็มความรู้ในคอมเมนต์ข้างล่างคลิปนี้ด้วยนะคะ ขอความกรุณาด้วย มะยมป่าต้นนี้ถือเป็นไม้ยืนต้นผลัดใบ เนื้อไม้อ่อนและเหนียว มีแหล่งการกระจายพันธุ์อยู่ในประเทศอินเดียศรีลังกา พม่า เวียดนาม มาเลเซีย และออสเตรเลีย ซึ่งเป็นพื้นที่สูงกว่าระดับน้ำทะเล ประมาณ หกร้อย เมตร สำหรับในประเทศไทยสามารถพบเห็นได้ทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออกในบริเวณที่เป็นป่าเบญจพรรณและป่าดิบแล้ง เป็นไม้กลางแจ้งต้องการน้ำในปริมาณปานกลาง เจริญเติบโตได้ด้วยรวดเร็ว คือต้นเนี่ย โตไวมากนะคะ ถ้าใครอยากปลูกให้เป็นไม้ยืนต้นทรงสวยที่โตเร็ว แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้นี่ ต้นนี้แนะนำเลยนะคะ ว่าน่าเอาเข้าสวนสมุนไพรเลยทีเดียว แล้วก็เราคิดว่าน้อยคนนักที่จะมี ลักษณะของมะยมป่านะคะ ทรงพุ่มโปร่งสูงหรือค่อนข้างตรง ค่อนข้างกลม ลำต้นตรง มีความสูงประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบห้า เมตร โอ้โห สูง สี่สิบห้า เมตรเลยนะ เปลือกลำต้นค่อนข้างเรียบหรืออาจแตกเป็นร่อง นี่เปลือกลำต้น อันนี้ของต้นน้อยเนาะ มันก็ยัง ไม่อาจจะไม่ชัดในฟอร์มของเขา แต่ก็พอ ให้ได้เห็นลักษณะ เพราะไม้ต้นเล็กกับไม้ต้นใหญ่บางทีเนี่ย อย่างเราเน่ะ เราคุ้นเคยกับไม้ต้นเล็ก พอเป็นต้นใหญ่ไปเราเองบางต้นเราก็ดูไม่ออกเหมือนกันนะคะ เปลือกของเขาจะอาจจะเรียบหรือแตกเป็นร่องมีสีน้ำตาลอมดำกิ่งอ่อนมีขน สีน้ำตาลขึ้นปกคลุมอยู่ทั่วไป ไม่รู้ว่ากล้องสามารถไหม คือกิ่งอ่อนๆนะคะ เขาจะมีขนปกคลุม ใบเป็นใบประกอบขนนกที่มาของชื่อมะยมป่าก็คือใบของเขาคล้ายกับใบมะยมอะค่ะ แค่คล้ายเนาะ มันก็ไม่ได้ถึงกับเหมือน ถ้าดูจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เหมือน ออกเป็นช่อเรียงสลับกันอยู่ที่บริเวณปลายกิ่ง อันนี้ เรียงสลับนะคะ ช่อของช่อของใบเขาอาจจะเรียงสลับ อยู่ที่บริเวณปลายกิ่งก็จะคล้ายๆกับต้นมะยมเวลาออก เวลาเราเห็นใบของเขาเหมือนกันข้างล่างเนี่ยเขาก็จะสลัดใบทิ้ง มันก็เลยจะไปรวมกันอยู่ที่ปลายปลายกิ่ง ช่อใบยาวประมาณ สิบห้าถึงสี่สิบห้า เซน ส่วนก้านช่อดอก แต่ละก้านยาว สี่ถึงเก้า เซน ซึ่งในแต่ละก้านจะประกอบไปด้วยใบย่อยรูปหอก ประมาณ สิบ สิบถึงสามสิบ ใบเรียงกัน เรียงกันตรงกันข้ามนะคะ ใบมีลักษณะบิดโค้งเล็กน้อย ปลายใบแหลมเป็นติ่ง นี่คือลักษณะปลายใบแหลมเป็นติ่ง แผ่นใบเรียบเป็นมันมีสีเขียวด้านบนของใบจะมีสีที่เข้มกว่าด้านล่าง ดูสีด้านล่างเป็นไง เออ นี่นะคะ สีของด้านบนจะเข้มกว่าสีของด้านล่าง ใบย่อยมีเส้นแขนงประมาณ แปดถึงยี่สิบ คู่ อันนี้คือเส้นแขนง เส้นเล็กๆเนี่ยนะคะ ก้านใบย่อยมีความยาวประมาณ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดห้า ก็คือก้านใบค่อนข้างสั้น ตามเส้นใบและใบอ่อนจะมีขนสีน้ำตาลขึ้นปกคลุม ตามเส้นใบและใบอ่อน นี่ใบอ่อนจะมีขนสีน้ำตาลนะคะ ก็คงจะดูยากนิดนึง อาจจะพอมองเห็นนะคะ ดอกออกเป็นช่อแยกแขนงบริเวณง่ามใบที่ปลายกิ่ง มีขนสีน้ำตาลปกคลุมทั้งช่อดอก ดอกย่อยมีสีเหลืองอมเขียวขนาดเล็ก ส่วนผลลักษณะผลแบนเป็นรูปหอกคล้ายฝัก ขนาดผลโตเต็มที่กว้าง หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เซนติเมตร มาดูประโยชน์นะคะ ยอดอ่อนใช้รับประทานเป็นผักสด อันนี้เราขอให้ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมจากคนที่เป็นคนท้องถิ่น คนเฒ่าคนแก่ ชาวบ้านที่เขาเคยกินก่อนนะคะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งกินเลย เปลือกต้นใช้เป็นยาแก้ไข้ ใช้บำรุงสตรีหลังคลอด ถ้าว่าใช้เป็นยาแก้ไข้นี่ น่าจะมีรสขมไหม ใครเคยใช้ช่วยบอกที ใบใช้รักษาโรคกระเพาะ ถ้ารักษาโรคกระเพาะนี่แปลว่าใบมีรสฝาด ของรสฝาดทุกชนิดจะช่วยรักษาแผลทั้งภายนอกภายในด้วยได้นะคะ โรคกระเพาะนี่ก็คือเกิดจากกรดกัดจนเป็นแผลเนาะ จากการกินอาหารไม่ตรงเวลาแล้วกรดแทนที่จะย่อยอาหารก็เลยย่อยกระเพาะของเราเองทำให้เกิดแผล เพราะฉะนั้นสมุนไพรที่จะใช้รักษาได้ก็คือกลุ่มสมุนไพรที่มีรสฝาด แต่ถ้ามีอาการเกิดกรดเกิดแก๊สหรือจุกแน่นท้องอันนั้นก็ต้องใช้สมุนไพรที่มีรสเผ็ดร้อนอย่างพวกขิงข่าช่วยขับลมอีกทีหนึ่งนะคะ ยางเผาสกัดทำเป็นเครื่องหอมต่างๆ เนื้อไม้มีความอ่อนและเหนียวใช้ทำเป็นอุปกรณ์ต่างๆ เช่นกล่องไม้ขีด หีบใส่ของ ไม้บรรทัด ไม้อัด เยื่อกระดาษแบบคอนกรีต หรือทำเป็นถ่าน คือเป็นไม้โตเร็ว ไม้โตเร็วชุดชนิดก็เหมาะที่จะทำเป็นพืชพลังงานนะคะ เพราะปลูกแล้วเอาไปใช้ประโยชน์ได้ง่าย แต่ว่าถ่านที่เกิดจากไม้ที่โตเร็วหรือเนื้อไม้อ่อนก็เป็นถ่านที่ลุกโชนได้ไว แต่ว่าอยู่ได้ไม่นานนะคะ นั่นก็เป็นธรรมชาติปกติของไม้เนื้ออ่อน ส่วนไม้เนื้อแข็งเนี่ยติดไฟยาก แต่ก็พอติดไฟแล้วก็จะให้ถ่านที่ใช้ได้นานกว่า ก็ธรรมดานะคะ ก็นึกภาพภาพตามเหตุตามผล วันนี้ก็เลยขอเอาเรื่องของมะยมป่า พืชสมุนไพรผักพื้นบ้าน ผักพื้นบ้านประเภทผักยืนต้นที่น้อยคนนักที่จะรู้จัก แต่ก่อนที่จะกินก่อนที่จะใช้ขอให้ศึกษาเพิ่มเติมก่อนนะคะ ในข้อมูลเชิงประสบการณ์จริงของผู้ที่เคยใช้เพื่อประกอบการตัดสินใจในการใช้เนาะ เราอย่าเพิ่งไปรีบใช้สมุนไพรอะไรที่เรายังไม่ได้รู้จักดีพอ หรือยังไม่มีใครมาช่วย confirm เรานะคะ เพราะฉะนั้นใครอยู่ใกล้ในถิ่นที่มีไม้นี้อยู่ในธรรมชาติก็จูงมือคนเฒ่าคนแก่ หมอยาพื้นบ้านไปช่วยบอกสรรพคุณช่วยพากินพาทำก่อนนะคะ อย่าเพิ่งดูข้อมูลจากในเน็ตแล้วก็เอาไปใช้เลย มันอาจจะเกิดอันตรายได้ เพราะอาจจะผิดต้นผิดตัวผิดวิธีการใช้นะคะ ก็ด้วยความปรารถนาดี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ